สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นัน มาสเตอร์ เอ็น แอล พี นะคะ วันนี้สั่งจิตให้รวย ทำทุกเช้าและก่อนนอน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ความมั่งคั่งของฉันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ฉันสามารถบรรลุอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน และฉันเห็นเงินไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันรวยแล้วตอนนี้ เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่เงินจะไหลเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย เป็นเวลาที่เหมาะสำหรับฉันที่จะร่ำรวย ฉันยอมให้เงินไหลเข้ามาหาฉันทุกรูปแบบ ในชีวิตของฉันอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ทุกสิ่งที่ฉันต้องการเพื่อความสำเร็จมาถึงฉันอย่างง่ายดาย และง่ายดาย ฉันต้องการชีวิตที่มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และมีความสุข ฉันสร้างความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างง่ายดาย ฉันยินดีต้อนรับความเจริญรุ่งเรือง ทั้งสุขภาพ ทั้งความสุข เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันดึงดูดเงินมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ทุกวัน ความมั่งคั่งของฉัน ฉันมีความมั่งคั่ง มั่งคั่ง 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 และอิสรภาพทางการเงิน มีเป็นไปโดยธรรมชาติ ในขณะที่ฉันอาศัยอยู่กับธรรมชาติ อิสรภาพทางการเงินเป็นไปได้ ฉันรวยขึ้น รวยขึ้น รวยขึ้น ทุกวินาที เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย แม้กระทั่งยามหลับเงินก็หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันเปิดรับอิสรภาพทางการเงิน ฉันยินดีต้อนรับความเจริญรุ่งเรืองและความสุขเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้รับเงินทั้งหมดที่ฉันต้องการ ฉันรวยขึ้น รวยขึ้น รวยขึ้น ในทุกวินาที ฉันมักจะได้รับเงินทั้งหมดที่ฉันต้องการ เพื่อชีวิตอันมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และมันเป็นสิทธิ์โดยกำเนิดของฉัน ฉันคู่ควร ฉันคู่ควรที่ร่ำรวย ขอบคุณ ขอบคุณ และเงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ความมั่งคั่งของฉันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ฉันสามารถบรรลุอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน และฉันเห็นเงินไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันรวยแล้วตอนนี้ เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่เงินจะไหลเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย เป็นเวลาที่เหมาะสำหรับฉันที่จะร่ำรวย ฉันยอมให้เงินไหลเข้ามาหาฉันทุกรูปแบบ ในชีวิตของฉันอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ทุกสิ่งที่ฉันต้องการเพื่อความสำเร็จมาถึงฉันอย่างง่ายดาย และง่ายดาย ฉันต้องการชีวิตที่มั่งคั่ง อุดม สมบูรณ์ และมีความสุข ฉันสร้างความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างง่ายดาย ฉันยินดีต้อนรับความเจริญรุ่งเรือง ทั้งสุขภาพ ทั้งความสุข เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันดึงดูดเงินมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ทุกวัน ความมั่งคั่งของฉัน ฉันมีความมั่งคั่ง มั่งคั่ง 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 และอิสรภาพทางการเงิน มีเป็นไปโดยธรรมชาติ ในขณะที่ฉันอาศัยอยู่กับธรรมชาติ อิสรภาพทางการเงินเป็นไปได้ ฉันรวยขึ้น รวยขึ้น รวยขึ้น ทุกวินาที เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย แม้กระทั่งยามหลับเงินก็หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันเปิดรับอิสรภาพทางการเงิน ฉันยินดีต้อนรับความเจริญรุ่งเรืองและความสุขเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้รับเงินทั้งหมดที่ฉันต้องการ ฉันรวยขึ้น รวยขึ้น รวยขึ้น ในทุกวินาที ฉันมักจะได้รับเงินทั้งหมดที่ฉันต้องการ เพื่อชีวิตอันมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และมันเป็นสิทธิ์โดยกำเนิดของฉัน ฉันคู่ควร ฉันคู่ควรที่ร่ำรวย เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ความมั่งคั่งของฉันเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ฉันสามารถบรรลุอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน และฉันเห็นเงินไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันรวยแล้วตอนนี้ เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่เงินจะไหลเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย เป็นเวลาที่เหมาะสำหรับฉันที่จะร่ำรวย ฉันยอมให้เงินไหลเข้ามาหาฉันทุกรูปแบบ ในชีวิตของฉันอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ทุกสิ่งที่ฉันต้องการเพื่อความสำเร็จมาถึงฉันอย่างง่ายดาย และง่ายดาย ฉันต้องการชีวิตที่มั่งคั่ง อุดม สมบูรณ์ และมีความสุข ฉันสร้างความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างง่ายดาย ฉันยินดีต้อนรับความเจริญรุ่งเรือง ทั้งสุขภาพ ทั้งความสุข เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันดึงดูดเงินมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ทุกวัน ความมั่งคั่งของฉัน ฉันมีความมั่งคั่ง มั่งคั่ง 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 และอิสรภาพทางการเงิน มีเป็นไปโดยธรรมชาติ ในขณะที่ฉันอาศัยอยู่กับธรรมชาติ อิสรภาพทางการเงินเป็นไปได้ ฉันรวยขึ้น รวยขึ้น รวยขึ้น ทุกวินาที เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย แม้กระทั่งยามหลับเงินก็หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันเปิดรับอิสรภาพทางการเงิน ฉันยินดีต้อนรับความเจริญรุ่งเรืองและความสุขเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้รับเงินทั้งหมดที่ฉันต้องการ ฉันรวยขึ้น รวยขึ้น รวยขึ้น ในทุกวินาที ฉันมักจะได้รับเงินทั้งหมดที่ฉันต้องการ เพื่อชีวิตอันมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และมันเป็นสิทธิ์โดยกำเนิดของฉัน ฉันคู่ควร ฉันคู่ควรที่ร่ำรวย ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณจักรวาล อาจารย์นันเทรนเนอร์ชีวิตมั่งคั่ง มาสเตอร์ เอ็น แอล พี สวัสดีค่ะ